อืม กบพี่น้องมาเลาะตลาดเด้อกับแม่น้อยแฟมิลี่สวัสดีสบายดีทุกคน ขับไปหลอกมึงไม่กิโลทางพุ่นมั้งกิโล อืมกบ นี่มาไวเนี่ยเว้ย
เอ็นมันอยู่ เฮ้ย
ใช่โอนก็บ่เห็นมันนะ
มันมาบ่
มาขายหมูนะ
โอ้ยมันนั่ง ขอบใจ ส่งมาลำด้วยเด้อ ก็มีกิโลกิโล
ห้ามันบ่ได้มาเลย
อืม
มันบ่ได้มา
แพงมัน
บ่แพงมันตัวนี้
เออบ่ได้มาเนาะ บ่ได้มาขายหมดเนาะ
คือบ่เห็นว่ามันกิโล
มันกิโล
มาเบิ่งอาหารทะเลนี่เฮ้ยมา เลือกแล้วอันเลือกเลย ปลาลายนี่ใส่
โลอะไร
สี่สิบห้า
โอ้สองโลเด้อ
จ้าตัวนั้นก็ราคาเดียวคนสกันก็ได้เธอ
บ่
แม่นสบะเลยเฮ้ยนี่ ว่าใส่รถ
บ่เอานี่ต่างหากเนาะ
เอาอย่างเอาอย่างละห้าสิบเนาะ เติมให้
เอานี่โลหนึ่ง
โลเท่าไหร่ปลาสบะ
จะเอาไปแกงใส่ปลาสมแกงใส่หน่อสม
งามมาเลย
อันนี้โลขีดหนึ่งอันนี้ใส่โลขีดหนึ่ง
เท่าใดอันนี้ฮั่น
จักโตหกสิบฮะ
ร้อยสิบโล เราขายก็ร้อยหกสิบ
ห้าสิบบ่ได้บ่
อืม ห้าสิบบ่ได้บ่
ได้แต่หกสิบ
เอาหกสิบก็เอาซะ
ขายทั้งร้อยหนึ่งเจ็ดสิบวันเนาะ
ร้อยสิบโต
ฮอดบ่เลยอะ
อ๋อ <laughs> ถึงอยู่
เอาซะเนาะคนละสามสิบเนาะ
อืมคนสามสิบ ซื้อให้ต่อ อันเท่าไหร่นี่ เอาหน่อยอันใหญ่
มันบ่มีลูกแล้ว สบายปานใด
อืมบ่เปลืองเจ้า
อืมบ่เปลืองบ่มีลูก
เอาพี่น้องถ่ายคนขี้ไห้นี่ คนขี้ไห้มาลัดแม่มาแต่ตลาดนี่ ซื้อกระต้มขนมเต็มเลยนี่ อ่ะพาเรากิน มึงแม่เฮ็ดให้มั้ย มึงแม่เฮ็ดให้บักหลัง เอ้ยบักหลาอยากกินอันนี้ นี่ กินเท่าไรอ่ะ มันอันใหญ่ได้ลูกอ้าปากได้ปะอ้ากว้าง บีดีกว่าเว้ย อืมเอาพาน้องกินนะลูกเด้อ บีมันหน่อยหนึ่ง หยามด้วยเนาะ คือตะหมอกครับฮะ อืม อืม
อืมบ่หยำแม่มันเลย
เอา กิน กินลูก โอ้ยเปื้อนละ ชมปาก วิอ่ะ วินี่ กินยังนี่ อืมกินครับ ซื้อแม่กี่หล่อมาอีกแล้วได้นี่พี่น้องเลย มาตื่มนั่งลงนั่งลงคุณแม่ลูกกับลูกน้ำมันนี่ นั่งลง หกสิบพัน ร้อยสิบโตเป็นว่า กิน เอาลูกอ่ะ อืมอืม
จับแบบนี้
จะกินอย่างนอกไม่ซื้อสองอย่าง ไส้กรอกก็อยากอันนี้ก็อยาก ยับมาใกล้ๆแม่ลูก คำใหญ่โคตร นั่งดีๆลูก
แม่เฮากินแต่ละอันคือบ่เห็นมีใส่
น้องหมูไปเอาน้ำมันใช้กันซ้ำให้แม่เขาเดียวเลย กินกินกินลูกกินนี่นั่งลงนั่งลงให้ลูกกับลูกนั่ง เอา
แม่น้ำมันเปื้อนเนี่ย
ไปตักเอาอยู่นะฮะ อยู่ให้อยู่อ่างให้อยู่ถังฮะลูก เอาจับกินเองเนี่ยแม่ลูก มือไม่เปื้อนแล้วได้นี่ โอ้ยเอามากระลายเดียวรอนะ เออจับกินเองโลด เจ้าคุดก็มีแต่ตัวผู้วะ มีตัวแม่วะ
ไข่ก็ก็จะกินเอ
เบิดแล้ว เบิดซ้ำหมุม แต่กอกบาดนี่ อันนี้มันบ่ทันสุกลูก นี่แม่สิขัวอยู่หนึ่งแล้วเข่าฮะ บ่ ข้างแล้วหดเข่าฮะ เอากินได้ไหมใส่กรอกค่ะบี้ให้น้องเลยลูก มึงไม่ซีมเลย อืมแซ่บก่อน
เราละครึ่งก็น้องจ้ะ
ความเฮามันก็ซื้อมาให้อ่ะ แซ่บบ่ลูก มาดอกอันนี้ แซ่บอยู่เนาะ
มาขนมกับอันเชื่อหันเดียวกันแบบ
บ่บ่คนละห้าน เป็นหยัง เต็มปากเลยนะ เต็มปากเลยอันนี้ หืม กินยังอีกบ่เนี่ยหืม เบิดละ นมละก็เบิดกล่องหนึ่ง ใส่กรอกอีก บี้ให้น้องเลย ให้น้องเบิดซะ ให้น้องจับเอากระโบ
ก็ให้มันจับกินเจละอันจังเลยมันหยัดไปเลย
เนี่ยเบิดเลยแหละนะจ๊ะ คอเลยนะจ๊ะ อืมอยากเสียบใหม่ได้ลูก ไม่ก็แหลมแหลม
อยากเสียบเองพร้อมโอ้
บ่ฮักแม่ อืม ประเด็นเอาบอลให้แม่บอลเลย จะบอกกินบ่อยากให้แม่กินนะฮะ
อยากกินอันนี้
หมดแล้วโอ้ยแม่ซื้อสองกล่องก็ดี
อืม
หลานหมักแล้วลูก กล่องเช้าพัน ไปตลาดมื้อหน้าแม่ซื้ออันนี้ เบิดซ้ำ มีปิ้งเอ็นเด็ดปิ้งหัวใจเดี๋ยวมากินให้น้องยำอีก ในโต๊ะนะ นี่บ่ เอาปิ้งหัวใจหั่น ปิ้งนมบ่ต้องเอาปิ้งหัวใจปิ้งอันมันมีสองไม้หัวใจน่ะ
จะเป็นนะฮะ
เอาปิ้งหัวใจน่ะมา เออนั่นแหละหัวใจน่ะ เอานี่ มาอีเมีย กัดทางผีก่อนพี่ กัดตัวนี้ก่อน ใส่ลงปากก่อน กินเบิดเด้อหุยไปถิ่มได้ ชื่อเป็นเงินเป็นคำได้ลูกเอ้ย
มันเห็ด
แมวมันมีของกินมันอยู่ไม่ซื้อปลาทูมาอีกโลหนึ่ง มักห้องดีขนาด ผมสิเกลือมันจะท้องมันแตกเป็นอะไรแท้ จักน้อยจักน้อยหนังหนึ่งเข่าทุกก้อน
มาเขาเก่ามันยังบ่ซักมันยังบ่เบิดเลย
ฮะ นางลุงมาใส่ขี่กิโลให้แม่แน่แม่สิไปเมียนไปเก็บน้ำมันนั่น เป็นบ่ลูก เป็นบ่ นั่งลงเมฆ อืมนี่นะ อ่ะเอาไปบุ
แดง
อันนี้เป็นนมนะลูก เป็นนม นมหมู นั่งลง นั่งลง กินยังกระอยากนะแมวมันก็ คือหิวไรเนาะมันอยู่เฮือนกูนี่เนาะ นั่นลื่นไป กูนี่เหยียบไปเตะไป ไปแหละนั่งลุงนะ อืมใช่ยากยากนะ ไม่ใช่ขีดจีรอน
ใส่บท
ดึงปีกมันออก แล้วดึงขี่ในก้นมันออกแบบนี้นี่ แล้วก็ขี่ในคอมันน้ำนี่ อ่าเริ่มมันไม่เห็ดนะไหม นี่จะได้มีไข่กับคอยดึงออก ในคอมันนะมันมีขี่นี่ต้องเอาออกในคอ เป็นบอก เห็นเห็ดนี่ ดึงออกเลยโอ้ยโอ้ออกแห้งนะก็เฮ้ย
เรื่องปีกนั่งกับพวก
จะดึงเลยได้ให้ตัวมันขาดนี่ ไปเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้กันเลย อ่าเบิดแนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่ง กินพามเฮาบาทนี่พี่น้องเอ้ย กินไปทุกอันแล้วสิ่งที่แม่ซื้อมาเนี่ย เอากิน เอากินตัวนี้ ไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กะลาไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย